ไอ้แสบค่ะ มันชอบโวยวายไอ้ลุงเนี่ยมันโวยวายเก่งจริงๆค่ะงงแงงงแงงอะไรของมันก็ไม่รู้นะ มันจะเป็นของมันอยู่ตัวเดียวเนี่ยค่ะขี้บ่น แล้วเมื่อคืนวิ่งเล่นกัน พอไปวิ่งเล่นกันเสร็จ ก็ หลังสี่ทุ่ม แม่อ้อมมาเปลี่ยนกระบะทรายนะคะแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยแม่อ้อมมาเก็บ คือไม่มีอึเลยค่ะนะคะไม่มีอึเลยมีแต่ฉี่ แล้วแม่อ้อมไม่รู้ว่าคนอื่นน่ะเป็นเหมือนแม่อ้อมหรือเปล่าเวลาเก็บทรายแม่อ้อมจะมีไอ้นี่สองอันนะคืออันเนี้ยสำหรับตักชิ้นใหญ่ๆ ส่วนอันเนี้ย เป็นตัวที่มานั่งเก็บเล็กๆๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะแม่อ้อมต้องมานั่งเก็บเล็กๆๆๆอย่างนี้ตลอดนะแม่อ้อมไม่ได้ไม่ได้ตักเสร็จแค่นั้นนะก็ต้องมานั่งแบบนี่ตอนนี้ใส่แว่นด้วยนะเนี่ยพอดีคุยงานใส่แว่นอยู่ก็เลยนั่งเห็นได้ชัดหน่อยก็ต้องมาตั้งเก็บเศษละเอียดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะที่มันเป็นแบบเหมือนกับแบบ ฉี่ที่มันเล็ดลอดออกมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ฉี่ก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งเก็บนะอ่าไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนแม่อ้อมหรือเปล่านะแม่อ้อมนี่ก็คือเยอะนิดนึงนะ นะคะและส่วนพี่ฝนก็โอ้ย นู่นค่ะนู่นอยู่นู่นค่ะต้องเอาผ้าปิดไว้ คือ สองวันนี้ตั้งแต่ชักเนี่ยนะคะอือวันละสองรอบรอบ สามรอบด้วยมั้ง อือแบบมหึมามากกองมหึมาเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะ คือมากินคาร์บอนไปหกหกเม็ดอะนะคะกินคาร์บอนไปหกเม็ดก็ไม่รู้ว่า คาร์บอนเนี่ยมัน มันช่วยเรื่องอะไรหรือเปล่า แล้วแม่อ้อมก็ คือยังไม่ได้เก็บ กาแฟชงไว้นะคะแต่มาเก็บ เออแมวก่อนค่ะกาแฟชงไว้ อยู่ข้างบนกันเจ้าฟ้า ได้ยินเสียงคนคุยกันค่ะได้ยินเสียงคนคุยกันเอาละสาระแล้วมันเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่ามันแสบไอ้ลุงเนี่ย ได้ยินเสียงคนคุยกันไปดูแล้วว่าใครเขาคุยกันเนี่ยนั่งมองข้างนอกเขาคุยกันค่ะ ไปนั่งดู นี่ถ้าเอาไว้แบบเอาไว้ริมนอกนี่สงสัยวันๆหนึ่งนี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันมั้งคะเนี่ย คอยสอดส่องว่าใครคุยกัน ประจำค่ะไอ้ลุงเนี่ย ไม่ใช่ลุงคนเดียวหรอกนะคะทุกคนน่ะ เมฆหมอกก็เป็น นี่ข้างบนเขานอนกันไปแล้วนี่แม่อ้อมยังมานั่งเก็บรายละเอียดอยู่เลยเนี่ยเล็กๆๆๆๆนี่ยังลุกไม่ได้เลยว่าจะลุกจะลุกอะพอเห็นก็อดไม่ได้ที่เราจะเก็บรายละเอียดมันให้มันเสร็จๆไป อืม สาระค่ะสาระ <laughs> ยกให้มันที่หนึ่งเลยไอ้ลุงเนี่ย ตกทั้งวันค่ะ ตกทั้งวัน เห็นไหมพอแม่เปิดประตูปุ๊บ เห็นไหมเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ แล้วอย่างนี้แม่ให้แม่เอาเรียกว่าไอ้ลุงได้ไง <laughs> คนอื่นเขาอย่างนี้นี่อันนี้ดูพี่หมอก พี่เมฆหรือพี่หมอกอ๋อพี่หมอกพี่หมอกพี่หมอก พี่หมอก ไอเนี้ยไอเนี้ยงงแงงงงแงงอยู่เนี่ยค่ะอันนี้พี่เมฆกับน้องฟ้าอ่านะคะเขาก็อยู่ของเขาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะอันนี้มีตัวอยู่ตัวเดียวเนี่ยดูดูดูนี่ เป็นไงคะ เนี่ยเห็นไหมมันบ่นเห็นไหม ออกมาแล้วโดนเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าสวนออกมาแล้วค่ะกลัวค่ะ อ่าแค่แม่ยกมือก็ลูกก็แบบว่าหลีตาหัวหันหัวหนีกันแล้วอ่ะไม่เคยตีนะไม่เคยตีหัวนะแค่ยกมือเฉยๆนะแม่อ้อมเดี๋ยวแม่ก็ตีแค่ตรงแบบตรงเนี้ยตรงเนี้ยตีตรงเนี้ยตีตรงเนี้ยตีตรงเนี้ยค่ะจะตีแค่ตรงนี้นะ แล้วก็ดุเนี่ยเนี่ยอ่ะดูอ่ะดูค่ะดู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 มันดูมันดูมันนี่ <laughs> ไอ้เด็กนี่ถ้าเกิดถ่ายจะเห็นสายตาว่ามันแบบว่าวอนแค่ไหนนะ <laughs> แย่แย่นะมันเขี้ยวมันนะมันแย่นะมันแย่นะมันแย่นะมีใครเหมือนมันอ่ะนี่เห็นไหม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  <laughs> มีใครเหมือนมันนะเนี่ยแย่เนี่ยมีใครเหมือนมันนะเนี่ยสายตามองแม่สายตามองแม่เอ้ย ไอ้แสบอืม แล้วดูสองเนี่ยดูสองคนนี้ นี่ค่ะไม่สนใจใครค่ะ ฮักกันหลายเด้เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเขาฮักกันค่ะ อันนี้นอนไปค่ะอันบรรยากาศดีนอนไป เดี๋ยวไปดูหมูอ้วนกันค่ะเดี๋ยวนะคะ <laughs> บิดขี้เกียจค่ะ ยุ่งไหมเดี๋ยวแม่ไปดูหมูอ้วนก่อนลูก จะอาบน้ำก็อาบไม่ได้เหม็นนะคะเนี่ยเพราะว่าฉี่เลอะตัวไว้ เอาผ้าเช็ดก็ไม่ค่อยยอมวิ่งหนีแล้ววิ่งก็แรงมันเยอะไงแม่อ้อมก็ไม่มีปัญญา แรงเยอะมากเวลาวิ่งสะบัดทีไอ้เราก็เสียวเราล้มไงคะ ดูนอนค่ะ ต้องปิดผ้าไม่ชอบความสว่างแต่ตกปล่อยๆอยู่เลยเนี่ยดูดิคะเปียกไปหมด ตรงนี้สบายเนี่ยปิดแผ่นเนี่ยมันก็มีความดีอย่างตรงที่มันมันมันสว่างนะคะแต่ว่ามันเป็นสีชามันก็เลยทำให้แบบว่าแสงมันไม่ทำให้จ้าจนเกินไป ตรงนี้จะค่อนข้างสว่างแล้วก็ลมเย็นอย่างที่บอกค่ะ ไปแล้วคุณแม่จะไปทำความสะอาดต่อแม่ทำงานเพิ่งจะเสร็จ กินข้าวแล้วก็ทำงานเพิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวก็แม่อ้อมจะไป ทำห้องน้องต่ายต่อ <laughs> มันเขี้ยวมันมันแหย่จริงๆแหย่เกินไปแยะแหย่เกินไปแยะนะอายุนะอายุมันแหย่เกินไปแล้วนะอืม ไปแยะแม่ไปแล้วยุงแม่ไปแล้ว แม่ไปแล้วไม่ต้องมองเลย